กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน ยังบ่ได้เมื่อพี่น้อง
มีแต่เหี่ยว
กินแล้วล่ะสิพากันเมื่อบัดนี้ ส้มตำถาดบักไง
มีแต่เหี่ยวเต็ม
พ่อใหญ่พามเป็นแนวใด
สวัสดีพี่น้อง
เพิ่นออกก่อนหมู่เป็นเพชรแห้ง
เฮาว่าสิบ่เอาเพชรได้
เคยให้เบิ่งว่า
เบิดแล้ว
กระทินกระคิงข้ามล่างขาย
ทำสะอาดอยู่มือนะลูกมันแสบเลยลูก
ปากเด้ออย่ามาใกล้น้องเด้อแม่เฒ่ายังบอกเขาใกล้เนี่ยเขาใกล้บ่ได้แล้วบัดนี้ ไปแต่แม่มันเอา สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ FC เพิ่นว่ากล้วยเปอย่ากล้วยลาย
ไผบ่อยาก
เฮากล้วยให้มันรับเฮาก็บ่กล้วยพี่น้องเอ้ย
บ่ไผบ่อยาก
เฮากล้วยนะมันบ่รับเฮากล้วยนะ
แม่ยากหรือมันแต่ว่ากินแต่ว่า
FC
บ่มีแนวกิน
ห่วงร้านยูกิเนาะบ่ว่าเพิ่นแหละ
คุยลงกับป่า
โอ้อะไรบ่
อ่า
เฮ้ยมึงอยากอยู่ปิงปลา
ว่าอยากเลยไผสิลง
ไหวแล้วลง
เฮาก็เป็น
เอาบาทเดียว
<laughs> เฮาอยากเฮาไปแม่
พ่อใหญ่พามนี่ว่าถือขอเขากินก็ง่ายเดี๋ยวว่าบ่ถือขอเขาซื้อก็บ่ขาย
เตะพอ
เสียวพ่อใหญ่แน่
อยากให้เฮากินเฮ้ยอยากให้เฮาได้กินแต่วานนี่
มาแล้วสู้มาแล้วโอ้ยปิดกล่องปิดกล่อง
เอาว่า
ปิดปิดปิดแล้ว
ติดอยู่เลย
กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน พี่น้องจ้า
คือเก่าบ่หลังว่าสุดหยง
พ่อใหญ่ผ้ามองพี่น้อง ตึกปลาสู่ลูกสู่หลานกินพี่น้องกับสบายดีพี่น้อง รุ่นกันเลยพี่น้องสิได้ลายบ่ ชายเสือบ่แม่นชายเสือในเลยพี่น้องจักเสือยี่ห้อ เอื้อยฝากมาใหายแต่เมืองนอกพู้นพี่น้อง เนี่ยพามก็น้องอี ตึกปลามื้อนะเบาใจตึกนะพี่น้องบาทเดียวนะได้กระขู่หนึ่ง
คืออะไร
ฮะ
คืออะไร
โดย ฮะ
คืออะไร
มื้อน่ะเด้
มื้อไหน
มื้ออัน
กูไปใส่
ของเจ้าลงเกี่ยวเขาหั่นเด้ มือเกี่ยวเขาหั่นเด้ ไปทางดำมานี่นะ
สบายดีป่าลุง
กระทินกับเออคิงคำ
หมดนั่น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 นี่
เฮ็ดได้สิได้บาททั้งงัวกิน
กินนะ
หมู
มันจากสองโต ปลาเขาอยากได้ปลาซิวเด้
ว่างมา ช่วยหม้อ
สงสัยบ่มี บ่มีติดใน
โอ้ยอะไรเฮ็ดปลา หวานมัน ช่วงกินปลาเบิดเลย
ให้น้องอีดูดน้ำหน่อยลูก ให้น้องดูดน้ำ
ปลาบุญโคตร
แบ่งกันกิน สบายดีปะลุงและ
สวัสดีปะลุง ใช้ยันหนูไม่ไป
บทเขาจะเอาอย่าง
ทางกอก
เอาทางกอกเขาจะเอาทางกอก
ได้ ปลาดินตัวเดียว
ปลานินบ่เอา
ว่าปลานินมันแสบ
ห้อย ย่านว่าอยากเอาไว้แอน เลี้ยง
เอาไว้ยังอีก
ในปลานินหนึ่งโตพี่น้อง
ว่าอย่างนี้
เดี๋ยวกับน้อง
ว้าโธ่
โคน
มันหัวไก่นั่นตึกเลย
น้ำหมองนี่นะ เกลือห้ำเผื่อเกลือห้ำลงไป
เอาปลาจีนต้มเนาะมันได้
ต้มใส่หัวข่า
กินแล้วมันไปไว
ถ้าซุยก็สิกินน้ำได้ถ้าต้มใส่หัวข่า
ไปนู่น
ปลาลงน้อง
คนเลิก
บ่เลิกเนาะบ่เลิกบ่เลิก
คือว่าเพียงขี้แห่
เลิกสุดอะบ้านน่ะ ฮะ
คิงคิงคิงลงไปบุงมือสีบุเพียงคอ
เรื่องขี้แห่เนาะ
มันเกลือมึงลงไปบุงลูก มันสิเพียงใด
กินอีกอยู่
มันสิเพียงใด
ได้อยู่บ่
เต่ากล้วยแต่
แล้ว
มากินน้ำมันแล้วก็
แจบ
เอา บ่วงมาตากิน
พยายามลงน้องพี่น้อง
อุ้ยไปกินมากับสิเบิร์ด
ยังสิเบิดนะน้อง
ป้าเขากินมืออยู่เพื่อนได้บุบนะบ่ได้เบิร์ดไว้นะ
วะ
บ้าเงงอ่ะ นี่ปัดน้อย
กินน้ำไผ่ให้อีกินน้
มันตก เอ้าอันนี้ประเทศได้
ำเงินไผ่ลูก
เงินจ่ายแล้วมันเหลือ
เงินแม่เรือบ่ น่าน่าได้แล้วได้แล้ว
อีแม่ว่าคอสักสองตัวก็จะสาม เอาไม่หลายโล
เอาได้หลายโหลดวะ
เอาไปทอดเหลือแสบ
แสบดี เย็นเก่งมาบ่ฮอด
ทอด กินหางมันกินหางมันแล้วกรอบ
แย่
หางปะนี่
ไปแม่ลูกไปเก็บอีน่อย อ้าตก ว้าต้นน่ะอยากได้ต้นน่ะเด้
ร้อยพอเท่าอันนี้ หาเห็ด
หาเห็ด
แล้วหาเห็ดหาทำเดิน มันบ่แม่นแนวเห็ดได้แกงขึ้นผมมันก็ตกลงมาก็
หาเห็ดหาทำหาเห็ดหาทำเด้อพ่อเฒ่า
หน้าเก้า
พ่อใหญ่ภาพสิปล่อยอีกแล้ว
พี่น้อง
ปล่อยแล้ว
ห้ามมาหนังเผาเดี๋ยวบ่ได้คิดแท้ๆพี่น้องได้มันได้ละปล่อย
โอ้ยปานน้อยที่ข้าว
ฮะ
เตรียมเก็บอีเตรียมเก็บ
โอ้ย
ปลาเธอ
โกงใจเว้ย
ตัวใหญ่นะเฮ้ยเนาะ
ก็บ่จัก
อุ้ยพ่อปะจ้ากษัตริย์เฮ้ย
ปราจีนบุรี
ปลาจีนบุรีเหรอคะ
เอาอีกบ่
เอาอีกเอาอีก
จึ๊กในหมองมันลอยลงเรียงลงเรียง
อีน่ามึงจ่องกูลงเลย
เล่นี่ค่ะมึง เล่มันลอย
เกิดเยอะตัวนี้ใหญ่กว่า
แล้วก็ได้สามโตสองโตพี่น้อง
มันดีมันโคบมือมึงเด้อ เอาใน
เอาดิพี่น้อง
เอาใหม่
เรียนสู
อย่าเอาหินใส่มันติลูก
เกี่ยวให้มัน
อาจะส่งอาจะส่ง
โอ้ยไม่เอาเด้อดูเพิ่งแต่งหน้าสวยมา
นะพี่ เดี๋ยวมันมาหาพี่อ้ายแล้วนะ
มันมีแฮแล้วมันไปหาดอก แฮผมมีมันก็ไปแล้ว จ้ามาในลุง
กูน่ะก็เล่าเดี๋ยวผมก็เล่า เพราะมันอยู่ทางผม
ตัวบักใหญ่มันเต้นลงเด่งเด่งพี่น้องเลย
จับตัวปลาถึงดู
จับตัวปลาด้วยค่ะ ปลาเธอ
เอาหลุดลงน้ำซะเนาะ
ดูลงน้ำแล้วหัวขวัญอันดับแรก
มันไปล้างมือ พี่ไม่ล้าง
ให้สิไปเห็นอะไรกินพี่น้องกร่อย
โอ้ย
โอ้ได้กบน้ำอีกเลย
มีเด็ก
ใช้กบอีจับด้วยค่ะลูก
โอ้ยมึงฉี
กบใหญ่ จะปล่อยว่ากบใหญ่นี่ปู
ยิ่งอยู่ด้วยใจยิ่งสุดหา
ตัวนี้ปลานินแหละ
มีปลาปากอยู่วะ มีโต
โอ้โหพัดตีนพี่น้อง ไปสลิงเง่งเด้อ อีมาหน่อยมานอนเลย ป้าลุงว่าให้นอนอันมี FC ว่าพี่น้องว่าให้ยุกิน่ะนอนตรงๆนอนกับพื้น มันจังขออันนั้นงามเพิ่นว่า เพิ่นเม่นมาบอกสาวซุยอันลายเถื่อแล้ว
ขอบพระคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวสิพยายามเนาะให้เพิ่นนอน
แม่น่ะเพิ่นนอนเอื้อยเพิ่นเว้าอยู่ว่าอยากให้แบบหัวงามหั้นนะ
โอ้
เพิ่นว่าเมื่อยบ่เมื่อยเม่นบอกสาวซุย <laughs> บางเทื่อยันซุยบ่ได้อ่านคอมเมนต์พี่น้องอ่านอยู่
ต้องอ่านก็อ่านเมื่อเถื่อก็หายบ่ใจอันบ่ใจตอบหายบ่ใจแบบ
บ่เป็นหนังสือ
ได้แต่เขียกดใจไปอย่างเดียว
โอ้ อุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษอีหลาน มันจากนอนบ่สะเดิดเพิ่นว่าคันถ้าเอานอนพื้นนะ
เออ นี่แต่กลางเว้นนี่แหละนอนอันเนี้ยนอนอันนอนอู่ กลางคืนน่ะมีแต่นอนพื้นนอนพื้นจับลูกนอนตะแคงนอนแม่
อืม เพิ่นว่าให้แป้งหัวให้นอนตะแคง
นอนง่ายแล้ว
ถ้านอนแบบนี้เด้เพิ่นเสียน
รับปลาลูกมันไม่ค่อยดัง
เพิ่นเม่นมาบอกหลายคนอยู่พี่น้องเฮาก็ เป็นจังได ดีขึ้นยัง
หนาวขำมาหาเลย
หนาวอะ เฮาละฮ้อนติ
เพิ่นยังปิ้งปลา
ปิ้งปลาจะกินพร้อมกันมันอย่างแซ่บ
กินพร้อมกันเนาะ
ด้วยนะผมตึกไปเหมือนเลยก็ตึกป่าไม่เอาไปขู่
แม่น ว่าใจตึกว่าหานํไปขู่บาดเดียว
มันเบิดเท่านี้
มันเบิดหรือปลามันซั่วหรือปลาเจ้าเบิด
ไปน้ำล้างหมูก็น้ำเสาทอดแล้วไปก่อนเฮา
โอ้ตัวช่วย
โอ้โห
จะช่วยเบิด
สรุปกูใช่ไหม ลูกมึงตื่นเดือนมึงเห็นแห้ง
มันว่องๆนะถ้าถิ่นผาเย็นลงพื้นมันยังมือตาเหมาโลดมันรับดี
คนห่วง
มันตาเหมาโลด
ปู่อีนี่ว่องอยู่บ่อีนี่ <laughs> นอนกลางดื่น
ซ้ายอึ้มซ้าย
กินแล้วก็กินแล้วก็ขี่ขี่แล้วก็ขี่
เขาปั๊มเมื่อไหร่ตู้เย็นเพิ่นอยากลองซิม
โอ้โหมึงบ่อยากห่างวะ
เขาปั๊มไว้อยู่ในเรือนเขาบอกเขาจะแบ่งให้เราจะทงหากันอยากซิมจะเมื่อต้มแสนอันนั้นซิม
กูฮู้แล้วไม่ใช่ว่ายา ไม่มา
บ่ได้เพิ่นสิกินเองเพิ่น
ไม่มามัน
เพิ่นสิกินเองเพิ่นอยากลองรสชาตินมเพิ่น
โอ้ย เป็นการอย่างไหนมา
เอาใส่ไข่ไผ่สีเราจะบอก
ยังไม่มายังเงิงวะ
แดงกูเด้อแหมากู
เอานมยุกิมาให้มาว่ามันหลายโพดวะ เมื่อกี้ กินหลายโพดเมื่อกี้
ตู้ทางน้ำจืดมาแดงแล้ว
กินจนบ่ทัน
แต่ละโตบ่โตละ
ซื้อให้คิว
บ่โตละสองสามแก๊ส
ขนาดลูกงี้บ่เดือนขนาดลูกกูยังมีปัญญากินไฮคิวเลย มาสิกินไฮคิว
พันว่ะ
ยุกิบ่ให้กินบ่ไฮคิว
โอ้ยยอม
ขอบทอง
ให้ข้าวมีแต่ให้ข้าวเลยให้ข้าวเต็มลงมาเรียงขอบดำมาเลย
ขอบดำอื้อๆวะ
ทั้งดำทั้งเหม็น
ขอบแดงเฮ้ย
โอ้ยจังรอเบิ่งอีกจักเดือนหนึ่ง
ไปล่างจืดนะคือยังเอาใบล่างจืด
ต่อไปนอน
ใบล่างจืดคือใบล่างจืด
มีบ่บ้านเฮา
บ้านเฮาบ่มี
บ่มีบ่
ขายคือ
ยังบาลานใบล่างน่ะอยู่บ้านแม่นะเนาะ
มันจะขาย
FC ว่า
ใบมันสิยาวกว่า
นี่ได้พี่น้องเฮาใช้เบิ่งอันใบที่เซาซุยมาต้มโฮม
ยานางแดง
บ่าวใจไปเอาใบยานางแดงพี่น้องเอามาก็แบบว่าดับเลยหั่นนะเนาะ
ใบมันสิยาวกว่า
นี่พี่น้องบ่าวใจเอามาโฮมนะใบอันยานางจืดใบยานางแดงพี่น้อง เพิ่นเอามาต้มมาโฮมให้เมียเพิ่นเมียเพิ่นผิดกรรมพี่น้อง
โอ้เอ๊ะทำไมเห็นเป็น ลามไปลาม
พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า ขอกลับเข้ามาสบายดีขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาส้มซ่องแม่ขิงคำบ้านนา